คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพงหลาย และเป็นพระศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์ทุกๆคน ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์ แผ่นดินโลกเป็นของพระองค์ด้วย พระองค์ได้ทรงตั้งพิภพขึ้น และบรรดาสิ่งต่างๆมากมายที่อยู่ในนั้น พระองค์มีพระกรอันทรงฤทธิ์ พระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแรง พระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็สูง ความชอบธรรมและความยุติธรรมเป็นรากฐานแห่งพระบัลลังก์ของพระองค์ ความรักมั่นคงและความสัตย์สุจริตเดินนำหน้าพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสสั่งสอนไว้ว่า บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะนำการทำลายมาถึงตนเอง แต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ และบุคคลที่สนใจคำตักเตือนก็ได้รับเกียรติ ขอบคุณพระเจ้า ยิ่งได้อ่านได้ศึกษาพระคำของพระองค์ ข้าพงหลายก็ยิ่งตระหนักถึงการดำเนินชีวิตใหม่ ที่ต้องให้ความสำคัญกับพระวจนะของพระองค์ทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในช่วงเวลาที่ข้าพงหลายเผชิญกับวิกฤตที่เกินกำลัง จิตใจภายในก็เริ่มสงสัยและขาดความไว้วางใจในพระองค์ จนกระทั่งได้มีเหตุได้ล้มลงในความบาป หันมาพึ่งตนเอง และเลือกที่จะประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ มีความโลภอยากจะได้ อยากจะมีและอยากจะเป็น ในที่สุดก็เข้าไปพัวพันกับการงานของเนื้อหนัง ยกอวัยวะไปใช้ในการธรรม ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟแห่งการเจิมจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หล่อหลอมพระวจนะของพระองค์ ให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวกับใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อให้การดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้น เป็นไปตามความคิดของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฝึกใจของคริสเตียนไทยทุกๆคนให้แกร่ง ให้ทุกๆคนมีความเชื่อ มีความหวังใจ และมีความรักที่สมบูรณ์ ปราศจากความกลัว ต่างคนต่างก็มีใจกล้าในการประกาศเป็นพยาน เป็นดั่งตะเกียงที่ส่องสว่างแก่ทุกๆคนในครัวเรือน และแก่คนทั้งพวง ข้าแต่พระเจ้า ก่อนที่ข้าพงหลายจะล่วงหลับไป ก่อนที่วาระสุดท้ายของแต่ละคนจะมาถึง ขอพระองค์ทรงตักเตือนให้ข้าพงหลาย ได้ตระหนักในการรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ เพราะทุกๆคนต้องรับผิดชอบ ทุกๆการกระทำในวันพิพากษาที่จะมาถึงพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน